ซี่โครงครับทุกคนซี่โครงอ่อนนะครับทอดซี่โครงอ่อนนะครับ แล้วก็มะระครับทุกคนหั่นชิ้นหนาหน่อยนะครับทุกคนคนให้มะระเขาเหลืองเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ ซี่โครงกับมะระครับที่ทอด สักครู่นี้นะครับ มะระซี่โครงผัดเต้าซี่นะครับเสร็จแล้วเราจะไปใส่ในหม้อดินด้วยนะครับโอเคครับเช็คมะระว่านิ่มหรือยังนะครับ ให้เขานิ่มสักนิดหน่อยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วก็เทนะครับก็เต้าซี่นะครับแล้วก็มี กระเทียมทอดนะครับมีพริกชี้ฟ้ามีต้นหอมนะครับ เดี๋ยวจะให้นี่ครับ มี ผัดครับแล้วก็ผัดกับมะระกับซี่โครงนะครับให้เขาหอมนะ น้ำซุปครับ น้ำตาลนะครับ ชูรสครับ น้ำมันหอยครับซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ผัดให้รสชาติเข้ากันครับใครไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับทุกคนอันนี้แล้วแต่นะครับ นี่ แล้วแต่เราเลยนะครับสุดท้ายก็แป้งมันฮ่องกงครับใส่เข้าไปครับแล้วก็ใส่ในหม้อดินครับทุกคน มะระซี่โครงผัดเต้าซี่ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ.